ได้ชมเรื่องราวความเป็นมาของทีมจับจ่ายกันไปแล้ว มาฟังคำแนะนำดีๆ ที่มีผลต่อการพัฒนาธุรกิจกับกูรูรับเชิญของเรา คุณอ้อพรทิพย์กองชุน ซี โอ โอ จากจิตตะ ดอท คอม กันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนรินทร์และพวกเรามาจากทีมจับจ่ายนะครับ
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักน้องๆทุกคนค่ะ
พวกเรากำลังทำเทคโนโลยีหนึ่งที่พวกเราเชื่อว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่จะสร้าง Impact ให้กับหลาย ๆ คนได้ในอนาคต ซึ่งเราก็ทำระบบการซื้อขายด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ
Biometrics หรือว่าใช้ลายนิ้วมือมานั่นเอง
อืม
แล้ววันนี้เราเราเราเลยชื่อว่าจับจ่าย จับแล้วจ่ายง่าย ๆ แต่วันนี้เนี่ยเราเอาเทคโนโลยีของเราเนี่ยไป
ค่ะ
adopt แล้วก็ไปเริ่มใช้ทดลองในหมู่โรงเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นในเฟสแรกของเราเราก็เลยตั้งชื่อเฟสนี้ว่า
ค่ะ
JubJai for school
ก็คุยกันในรายละเอียดแล้วโอ้ใช้ได้เลยเจ๋งเลย น้องเขาก็เอาจุดอ่อนของ Biometric ในอดีตนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเร็วนะคะ ความที่จะ process ก็คือ identify ว่าคนเนี้ยเป็นใครเนี่ยให้มันรวดเร็วขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ disrupt ในแง่ของตัวเทคโนโลยีนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโรงเรียนเนี่ยน้องเขาก็จะมองเห็นว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันจะต้องถูกควบคุมโดยผู้ปกครอง และผู้ปกครองก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะดูพฤติกรรมต่างๆของเด็กนักเรียนนะคะว่าจะซื้อทานอะไรไปแล้วบ้าง จะไปโรงเรียนยังไงหรือขยายไปเกี่ยวกับเรื่องของอการทำกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยค่ะก็จะมองว่าตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเป็น unique value proposition ก็คือเป็นอะไรที่มีหา solution ที่ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะมีจุดเด่นกับกลุ่มตลาดที่มีเฉพาะเลย ซึ่งก็ถือว่าดี เพราะมันก็ตอบโจทย์ได้ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะมองว่าตรงนี้น้องกำลังทำได้ดีในส่วนของการที่จะเริ่มต้น แนะนำตัวสินค้าเทคโนโลยีของน้องเข้าสู่การตลาดนั่นเอง
คือตอนที่ผมเริ่มทำจับจ่ายแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอาจจะเสียเวลานิดนึงนะเพราะว่าปีกว่าเกือบสองปีเนี่ยผมตอนนั้นยังไม่รู้จัก
ค่ะ
startup ยังไม่รู้จัก
อ่าฮะ
เอส เอ็ม อี ด้วยแค่เป็นเด็กที่มีความฝันว่าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นทำ
ค่ะ
เอ็ม ซี ทำฟรีแลนซ์ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เก็บเงินเข้ามาระดมทุน
คือจริงๆ ยุคแรกๆ startup ส่วนใหญ่ก็จะทำเหมือนน้องนลิน ก็คือเขาเรียก bootstrap ก็คือการลงทุนด้วยเงินส่วนตัวของตัวเอง
อืม อืม ครับ
อ่ะแต่ตอนนี้อุปสรรคเหล่านี้มันจะน้อยลงเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเริ่มเห็นคนที่จะเข้ามาสนับสนุนระบบนิเวศ หรือ ecosystem ของตัว startup เยอะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอง
รัฐบาลด้วย
ธนาคารหลาย ๆ แห่งก็เริ่มทำแล้ว
อืม
อย่างธนาคารออมสินก็จะช่วยด้วย
ครับ
ก็สามารถที่จะส่งเอกสาร paper เนี่ยค่ะ proposal ของงานที่เราคิดไอเดียว่าเราจะทำอะไร สิ่งเหล่านี้เข้าไปแล้วเขาก็จะให้เงินสนับสนุนด้วย
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องตีโจทย์ให้แตก นั่นคือแล้ว startup ของเราสิ่งที่เราทำอยู่จับจ่ายเนี่ย
อืม
น่าสนใจยังไง แต่อนาคตเราจะไปในระดับไหนได้อีก
ครับ
เราจะขยายไป Southeast Asia หรือเราจะขยายไปในระดับโลกเลย
ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่จะใช้ในการชักชวนให้เขาเนี่ยเห็นภาพเขาเรียกขาย vision
อืม
ขายว่าเราจะไปจุดนั้นได้ยังไง น้องมีแผนยังไง จริงๆ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวเครื่องมือหลาย ๆ ส่วนที่น้องกำลังจะ transfer จากไอเดียเป็น product ก็คือคือเรียกว่าน้องมีไอเดียที่ดี น้องอยากจะทำให้เห็นเป็น Product ที่เป็น Prototype Product ตรงนี้ไม่ต้องแบบโหหรูหรานะคะ ทุกอย่างดีมากเลยไปซุ่มทำปี สอง ปีอันนี้ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเป็น Prototype หรือเป็น Product ชุดแรกที่มี Core Feature อะมีฟีเจอร์หลักออกมาก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะได้ถือนะคะไปให้คนได้ทดลองใช้ ใช้เวลาไม่กี่อาทิตย์ค่ะ ถ้าน้องมีคนที่สนใจใช้ชอบบอกต่อเพื่อนยอมที่จะเสียเงินซื้อ Product เราไปใช้งานเนี่ยค่ะ แสดงว่าน้องทำ Product ที่ตอบโจทย์ละ แล้วน้องก็ถือสิ่งเหล่านี้เอาไปคุยกับ Angel Investor หรือ วี ซี ได้เลยนะคะว่า Product มัน solid แล้วมันมีคนใช้แล้ว แล้วน้องจะทำอะไรอีกจะขยายจะเติบโตยังไง ไปเล่าให้ฟัง
ฟังคำแนะนำดีๆจากคุณอ้อไปแล้ว มาต่อกับวิสัยทัศน์ดีๆ จากผู้อำนวยการออมสินกันต่อเลยครับ
ครับผมว่าจับจ่ายก็เป็นตัวคิดที่ที่ดีนะครับในสังคมไทยด้วยนะครับที่เริ่มต้นที่จะคิดให้เด็กคุณพ่อคุณแม่และโรงเรียนอยู่ในกรอบที่ที่ดีโรงเรียนเองก็มีข้อมูลในการบริหารจัดการคุณพ่อคุณแม่ก็รู้ทุกการจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าเวลาลูกใช้อะไรก็จะมี เอส เอ็ม เอส alert มานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นการที่ช่วยกันให้ทุกคนมีวินัยทางการเงินตั้งแต่ระดับโรงเรียนแต่หลังจากนั้นออกมาถ้าเราพูดในเชิงธุรกิจเราก็จะต้องขยายสโคปให้ใช้ได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นอันนั้นก็คือความสำเร็จแบบยั่งยืนแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจะสามารถป้องกันคู่แข่งได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจครับต้องการเงินทุนและก็เงินกู้ก็มาหาธนาคารออมสิน